แต่ว่าผมไปทำ damage มานะครับเราบอกเลยว่า damage มันอยู่ที่ประมาณ300เลยนะครับ300กว่าเลยนะซึ่ง pickaxe ของผมมันฟาร์มค่อนข้างที่จะเร็วมากนะคือแบบขุดทีสะใจมากนะครับขุดไม่กี่ทีแบบฟาร์มแร่แตกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับนะทุกคนเดี๋ยวก่อนที่จะไปดู damage กันนะครับนะผมขอฝากสปอนเซอร์ก่อนละกันนะครับนะสำหรับใครที่กำลังมองหา ID ไก่เผ่านางฟ้าเผ่าปีศาจนะผมแนะนำร้าน NimoShop เลยนะครับผมนะทุกคนแล้วก็มีบริการรับทำ pickaxe นะทุกอันที่อยู่ในเกมเลยนะก็รับฟาร์มเงินใน map The Forge ด้วยนะครับผมนะแล้วก็รับ gift game pass นะครับ map The Forge เช่นกันนะครับผมนะฮะแล้วก็ map ดังๆต่างๆด้วยนะครับผมนะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่า pickaxe ของผมทำยังไงให้ damage มาถึง300กว่านะครับผมนะทุกคนนี่นะซึ่ง โดยปกติของมันแล้วนะครับผมนะคือ pickaxe เจ้าตัวนี้มันจะมี damage อยู่ที่ประมาณ180นะครับแล้วก็บวก luck อีกประมาณ51นะครับทุกคนแล้วก็ลดความเร็วในการขุดอีก 10% นะครับผมนะทุกคนซึ่งราคามันอยู่ที่ 500,000 นะผมบอกเลยว่าใครที่ไม่ end game นะอย่าหาทำเพราะว่ามันใช้เงินค่อนข้างที่เยอะมากนะครับผมนะแค่ยัด rune นะครับนะช่องละ 150,000นะครับก็คิดเอาก็แล้วกัน <laughs> ซึ่งผมยัด rune นะเป็นแบบ damage ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปดู damage กันดีกว่าว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับทุกคนโอเคไปดูกัน นี่ขุดหินธรรมดาฮะ บักอุ้ยเฮียทีเดียวอ่ะโคตรมัน คือฟาร์มเร็วมากนะครับทุกคนอันนี้เป็นหินธรรมดานะครับมันอาจจะฟาร์มเร็วไปหน่อยเดี๋ยวผมลองไปหาขุด หินเวทป่ะหินอะไรสักอย่าง อุ้ยอันนี้หินคอก็ประมาณ 2-3 ทีนะฮะเอ้าทำไม damage เท่าไหร่วะแป๊บนึง ปกติมันสัก2ทีไหมอ่ะ200 257 280เฮ้ยทำไม damage มันลดวะตอนแรกมันเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวดูดิ โอ้แต่แค่นี้ก็ฟาร์มไวจัดเลยนะทุกคนดูดิ3ทีนะครับโอ้โหได้แร่เยอะจัด <laughs> เฮ้ยอ๋อผมรู้แล้วผมลืม นี่ผมลืมเปลี่ยนเผ่านะครับผมนะทุกคนเผ่า ต้องเป็นเผ่าดอฟนะครับผมนะทุกคนนี่ค่อนข้างดีเพราะว่ามันบวกอันนี้นะครับนี่ 50% damage นะฮะกับก้อนหินค่อนข้างดีนะคือแบบแรงมากแล้วก็ achievement ใช่ achievement นะครับทุกคน achievement ของผมโอ้โหเฮ้ยของผม เหลืออีกนิดเดียว ก็จะครบแล้วนะครับ ขาดอีกแค่40ก้อนนะฮะอันนี้คือ achievement อันนี้นะครับนะคือมันจะบวกdamage ในการขุดอีก 20% นะฮะอ๋อเดี๋ยวไปดูนะอันนี้แหละของจริงผมบอกเลย ตอนแรกเท่าไหร่200ใช่ไหมบับ350 2ทีครับอันนี้หินแบบคอนะครับทุกคนหินแบบคอ2ทีเดี๋ยวไปลองดูหินเวทกันดีกว่านะหินเวนหินเวทอะไรสักอย่างฮะเดี๋ยวไปดูกัน โอ้ยผมบอกเลยโคตรแรงฮะ โอ้โห เดี๋ยวไปดูกัน แวะข้างทางก็ขุดหน่อยละกัน ทีเดียวฮะ แต่ว่ามันก็ขุดช้านิดนึงนะครับผมนะมันก็ไม่ได้ติดนะเพราะว่าตอนนี้มันมีเซิร์ฟวีเป็นของตัวเองละ อ้าวมีคนขุดแล้วเหรอ ตรงนี้มันมืดจังวะแป๊บนึงนะเปิดไฟก่อน นี่หินคอ หินเบสไม่มีเหรอ ขี้เกียจไปลึกฮะทุกคน เฮ้ยไม่มีหินเวทเลยเหรอในนี้ โอเคนี่อันนี้อ๋ออันนี้ก็คอเหมือนกัน สองทีฮะไอพวกคอพวกนี้ เวทนี่อยู่ลึกไงไม่ หาแบบ เฮ้ยทำไม มันหายากอย่างวะ นี่มาดูนะว่ากี่ทีรับเลือดมาประมาณ 2,700 นะครับประมาณ 1 2 3 เฮ้ยมี damage 500 572เฮ้ย โคตรแรง โอ้ damage โคตรแรงครับเมื่อกี้เห็นป่ะ572อ่ะ damage อ่ะโคตรแรงฮะ เวทมีอยู่ไหมเวท โอ้570เชี่ย300โอ้ยไอตัวพวกนี้ไอมอนใหม่ไม่น่ารำคาญมากเลยนะ มันไม่โดนเราเผาด้วยประเด็นนะมันระยะไกล เอ้ย เมื่อกี้เท่าไหร่570เมื่อกี้300เอ้าทำไม damage ไม่ขึ้นวะเอาอยู่ข้างบน โคตรแรงอ่ะทุกคน damage แบบ385 370 360ได้เผาดอฟฮะเมื่อกี้คือแบบว่าบวกอีก 50% อ่ะคือมันแรงมากเลยทุกคน โอ้ยฟาร์มโคตรมันอ่ะ400 380สูงสุดได้ประมาณ500ฮะทุกคนนี่500 แต่เบ็ดมันเล็กมากเลยมองแทบไม่เห็น300 300 300โอ้ยมอนข้างล่างนี่เยอะจัดเลยทุกคน300โอเคตรงนี้แหละผมขอฟาร์มแป๊บนึงนะผมบอกเลยว่าฟาร์มแบบสะใจมากแล้วเพราะฟาร์มไวจัดอะโดย2ทีแตกฮะเห็นปะ เออ ถึงมันจะตีช้าหน่อยนึงนะผมคิดว่าผมไม่ติดนะแค่กินน้ำยาก็ได้นะเดี๋ยวผมกินน้ำยาให้ดู กินน้ำยาด้วยอะ คือแบบแค่นี้ก็แบบแทบจะไม่เห็นผลแล้วทุกคน ดูดิ เป็นไงอุ้ยเห็นนี่2ทีวะจริงๆมันน่าจะผมอยากให้มันมี ยาแบบเพิ่ม damage ขุดด้วยนะ ดูดิโหฟาร์มโคตรมันอะโดยเฉพาะแบบตรงที่มันมีก้อนหินเยอะๆดูดิ2ที2ที damage 500อะไม่โคตรแรง เมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ damage 500อะเห็นปะ ฟาร์มแร่ลูกตาได้โคตรไวทุกคนเพราะว่าแร่ลูกตามันสามารถตีไอ้พวกหินตรงนี้ก็ได้นะครับ ฟาร์มเงินไวด้วยนะเพราะว่าหลังๆคือแบบเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว ดูดิฟาร์มเงินมันฟาร์มไวมาก เราขายแร่ทุกชนิดเลย ฟาร์มโคตรเร็ว อ้าวนี่ผมได้ครบแล้วปะเดี๋ยวดูดิ นี่ฮะขึ้น damage 25เดี๋ยวไปดูว่า damage มันจะแรงแค่ไหนฮะ เพิ่มมาอีก25ครับ บ๊อบ ก็ ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ <laughs> มันเพิ่มมาแค่อีก 5% เอง400ฮะเมื่อกี้400เหมือนกันฮะโอ้ยแต่ติด400บ่อยมาก400เฮ้ยอุ้ย เพิ่ม damage แบบ581เห็นปะ <laughs> โคตรแรง ว่าแต่ฟาร์มโคตรมันนะทุกคนดูดิ ฟาร์มโคตรมันอะ ดูดิ <laughs> แป๊บๆแม่งได้แร่ลูกตา 2-3 ลูกแล้วเนี่ยของผมอะ เฮ้ยเกิดแล้วโอ้เกิดไวจัดแถวนี้ คือฟาร์มเพลินมากเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าขี้เกียจฟาร์มนะผมแนะนำเลยลองทำดูแต่ว่ามันก็ late game อะเนาะ ก็ไม่ <laughs> มันก็คงไม่มีใครทำหรอกมั้ง ผมว่าถ้าทำมันมากเลยเนี่ย ดูดิ ดูดิ โอ้ฟาร์มโคตรมันครับ โอเคนะครับนะตอนนี้น้ำยาผมก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะทุกคนเรามาดูเนี่ยว่าผมฟาร์มมา5นาทีนะครับผมนะผมจะขายได้เงินเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมอัพแร่มานะครับไม่ใช่อัพแร่ดิเขาเรียกอัพ pickaxe มานะครับมันฟาร์มเขาน่าดีแบบไวมากนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะขายได้ราคาเท่าไหร่นะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะครับผมฝากสปอนเซอร์อีกเจ้ากันแล้วกันนะสำหรับใครที่กำลังหา Robux นะฮะราคาย่อมเยานะผมแนะนำร้าน MaruShop เลยนะครับในสะดวกปลอดภัยแน่นอน 100% นะเพราะว่าทางร้านนะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมนะทุกคนหากใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์เลยนะครับผมนะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าผมฟาร์มมา5นาทีนะครับจริงๆไม่เชิง5นาทีประมาณ 7-8 นาทีเกือบ10อ่ะตีไป10นาทีก็แล้วกันนะครับนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะขายได้เท่าไหร่นะครับโอ้โหได้แร่มาเยอะมากนะครับ โอเคขายดูว่า ได้เท่าไหร่ครับ โอ้โห คือมันฟาร์มเพลินมากครับเพราะว่า damage มันแรงจัดอะ ไหนดูโหเยอะจัดเลยทุกคนดูดิ ดูฮะอุ้ยผิด เนี่ยเพชรเพิร์ด กระดูกอันนี้คือผมไม่ได้ตีมอนเลยนะทุกคน <laughs> มอนมาเดินโดนตัวผมแล้วก็มันก็ตายฮะใส่เกราะสะท้อนไป โอเคฮะน่าจะหมดแล้วนะ โอเคฮะน่าจะหมดละ ไอ้พวกนี้ไม่ขายกันแล้วกันนะเก็บไปตีบวกโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะ ว่าจะได้เท่าไหร่ 6,000 อย่างที่เห็นนะคือมันฟาร์มแบบชิลจัดนะแล้วมันได้เงินดีด้วยนะครับสำหรับ pickaxe นี้นะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับก็ใครที่ขยันก็วิ่งฟาร์มไปสักชั่วโมงผมเชื่อเลยว่าอาจจะได้แบบ 2-3 หมื่นนะเผลอๆได้เป็นแสนนะครับผมว่านะโอเคก็ว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนละกันนะครับผมนะทุกคนโอเคบายครับผม